สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาสอนวิธีการสร้างสื่อการสอนประเภท storybook นะคะโดยใช้ Google Gemini นะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ คลิกที่ Google Chrome จากนั้นพิมพ์ค้นหาคำว่า Google Gemini นะคะ Google Gemini เป็นฟีเจอร์หนึ่งที่มาพร้อมกับ บัญชีอีเมล Google ของเรานะคะ คลิกที่ลิงก์แรกเมื่อค้นหาแล้วเจอแล้วนะคะ คลิกที่ลิงก์แรกเลย จากนั้นคลิกที่เข้าสู่ระบบตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกบัญชีอีเมลที่เราต้องการจะใช้ในการล็อกอินเข้าใช้งาน Gemini นะคะ ถ้าใครไม่มีชื่ออีเมลแสดงตรงนี้ให้เลือกก็ คลิกที่คำว่าใช้บัญชีอื่นแล้วก็พิมพ์เข้าไปก็ได้นะคะ สมมติว่าเลือกอันนี้ แล้วก็ใส่รหัสผ่านค่ะ แล้วก็กดถัดไป มาแล้วนะคะ อันนี้ล็อกอินเข้าบัญชี Google เพื่อใช้งาน Gemini เพื่อสร้าง storybook ซึ่งเป็นสื่อการสอนที่ เรียกได้ว่าสวยงามมากเลยนะ สร้างได้ง่ายๆ ภายในไม่กี่นาทีนะคะ เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วนะคะ ขวามือตรงนี้ ซ้ายมือตรงนี้ด้านซ้ายนะคะ คลิกที่คำว่าสำรวจเจมตรงนี้นะ คลิกไปที่สำรวจเจม จากนั้นเราจะเจอ ฟังก์ชัน storybook ตรงนี้ให้เราใช้งานนะคะ คลิกไปที่ storybook ค่ะ เขาก็จะมีไกด์นำทางให้เรานะคะ ว่าเราจะเขียนพร้อมแบบไหนในการสร้าง storybook นะ อันแรก เราจะทดลองเลือกใช้ดูก่อนก็ได้นะ สมมุติว่า จะเลือกทดลองใช้พร้อมคำสั่ง อันนี้ลองดูนะ ดูซิว่าหน้าตาของ storybook ที่ สร้างโดย Gemini หน้าตาจะเป็นแบบไหนนะคะ สมมติว่าเลือกอันนี้ อันนี้เป็นพร้อมคำสั่งที่ Gemini เตรียมมาไว้ให้เราทดลองใช้ดูนะคะ สมมติว่าลองทดลองใช้พร้อมนี้ในการสร้าง storybook นะคะ เลือกอันนี้เลย นะคะ รอสักครู่หนึ่งเขาก็จะสร้างเป็น storybook ให้เราตามคำสั่งพร้อมที่เราสั่งเอาไว้ อันนี้คือพร้อมบอกว่าให้สร้าง storybook ลูกวัยเจ็ดขวบของฉันไม่อยากไปนอนค้างบ้านคุณยาย ช่วยสร้าง storybook ที่จะทำให้เขายอมไปหน่อย สั่งแค่นี้นะคะ Gemini เขาก็จะนำพร้อมคำสั่งนี้ค่ะ มาสร้างเป็น storybook ให้เรา เดี๋ยวเราดูสักครู่หนึ่งนะคะ ว่าหน้าตา storybook จะออกมา แบบไหนนะคะ กำลังสร้างภาพประกอบอยู่ รอสักครู่หนึ่ง เคยทดลองสร้างมาแล้วนะคะ หน้าตาของ Storybook ที่ได้เนี่ย คือสวยงาม ใช้ได้เลยนะ สามารถเอาไปทำเป็นสื่อการสอน แบบว่าเด็กๆจะต้องสนใจมากๆเลยนะคะ เป็นหนังสือที่น่าอ่าน ข้อความไม่เยอะนะคะ มีรูปภาพประกอบสวยงามมากนะคะ มาแล้วนะคะ ลุ้น ว่ามาแล้วเห็นไหมคะ อันนี้คือหนังสือที่เป็นแบบ เขาเรียก storybook นะคะ สร้างด้วยพร้อมคำสั่งไม่กี่แค่สองบรรทัดเองตรงนี้นะคะ ออกมาเป็นหนังสือแบบนี้ให้เลยนะคะ ลองเปิดดูคลิกเปิดนะคะ มีรูปภาพประกอบ มีข้อความประกอบเรียบร้อย หน้าที่หนึ่งแบบนี้นะ ฟ้าใสรักยายจันมาก ยายจันมีรอยยิ้มเหมือนพระอาทิตย์ ยามเช้าและกอดที่อบอุ่นเหมือนผ้าห่มนุ่มๆนะคะ ก็จะแต่งเป็นเรื่องเป็นราวให้เราเลยนะ หน้าที่สองนะคะ มีข้อความประกอบเหมาะมากเลยนะ สำหรับเอาไปใช้ในการสร้างสื่อการสอน ได้แล้วเนี่ย เมื่อได้เป็น Storybook แล้วสามารถแชร์ได้นะคะ เขาจะให้เครดิตในการสร้างของเราถ้าตัวฟรีนะ ประมาณสามเครดิต ตรงนี้นะคะ สามารถแชร์ตรงนี้ได้เลย แชร์เพื่อที่จะเอาไปให้นักเรียนของเราหรือว่าให้เด็กๆอ่านได้เลยนะคะ หน้าตา Storybook ก็สวยงามมากๆนะคะ น่าอ่าน โดย ใช้พร้อมคำสั่งแค่ไม่กี่บรรทัด อันนี้เป็นพร้อมคำสั่งที่ Gemini เขาเตรียมมาไว้ให้นะคะ เดี๋ยวจะลองสร้าง Storybook ที่เรา ใช้คำสั่งของเราเองลองดูนะคะ เดี๋ยวลองดูจะสร้างอีกสักอันหนึ่งนะคะ พอเราสร้างเสร็จแล้วนะคะคำสั่งที่เราสร้างเมื่อกี้นี้ Storybook จะมาอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวสร้างใหม่อีกสัก หนึ่งอันนะเลือกไปที่ Storybook เมื่อกี้นี้เราใช้พร้อมคำสั่งที่ Gemini เตรียมไว้ให้ เดี๋ยวเราลอง ลองอสร้างพร้อมคำสั่ง ของเราเองลองดูนะคะ ว่าเราจะได้หน้าตาของ Storybook แบบไหน นิทาน ใช้คำว่าอ่ะลองดูที่ว่าจะให้เขาสร้าง Storybook ที่เป็นนิทาน นิทานอ่า นิทานเรื่อง กระต่าย เอาเรื่องใหม่ดีกว่า เอาเรื่องเกี่ยวกับช้างลองดูนะคะ อ่า ช้างน้อย วิถีชีวิตของช้างน้อย ชีวิตของช้างน้อย ไม่รู้ว่าจะสร้างเรื่องอะไรลองดูนะ ชีวิตของช้างน้อย ที่เพิ่งเกิดใหม่ ในป่าใหญ่ อันอุดมสมบูรณ์ ซุกซนลองดูนะคะ ซุกซน น่ารักอยู่ในโขลงช้าง ลองดู ลองสั่งแค่นี้ลองดูนะคะ ดูซิจะได้ storybook หน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ ตรงนี้เป็น prompt เดี๋ยวเอาใหม่ ขออนุญาตแก้ไขตรงนี้นะ เอาใหม่นะชีวิตของช้างน้อย เกิดใหม่ หน้าตาน่ารัก ใช้ชีวิต แสนอบอุ่น ในป่าใหญ่ ร่วมกับโขลงช้าง อุ๊ย ตายและมือพลาดไปโดนปุ่ม Enter อ่ะ ได้แค่นั้นเองนะ ลองดูซิเขาจะสร้าง storybook อะไรมาให้นะคะ ลองดูนะคะ จะได้แบบไหนมานะคะ ยังพร้อมคำสั่งไม่จบเลย มือไปกดโดนปุ่ม Enter สั่งให้เขาสร้าง storybook แล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวลองดูว่าหน้าตาจะเป็นแบบไหน เขาจะแต่งเรื่องอะไรมาให้เรานะคะ ถ้าเราอยากจะสร้างสื่อการสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไร เราก็เพียงแค่ใส่คำสั่งเข้าไป แล้วก็ให้เขาสร้างเป็น storybook ให้เรา เราก็จะได้หน้าตาที่แบบเป็น storybook ที่น่าอ่าน เป็นหนังสือที่น่าอ่านมากๆเลยนะคะ เด็กๆจะต้องสนใจอยากอ่านมากๆแน่นอนนะคะ เดี๋ยวรอดูอันนี้สิ จะเป็นแบบไหนออกมาได้ รอสักครู่นะคะ กำลังสร้างภาพประกอบอยู่ ดูซิความผิดพลาดของการสั่งยังไม่จบจะได้ storybook ออกมาเป็นยังไงใช้เวลานิดหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วดูหน้าตา storybook ที่สั่งยังไม่จบ อ๋อได้เหมือนกันเห็นไหมคะช้างน่ารักเชียวตั้งชื่อให้ด้วยช้างน้อยทาน ทานละทานชีวิตแสนอบอุ่นในป่าใหญ่ ลองดูเนื้อหาข้างในสิคะ อืมเห็นไหมคะในป่าใหญ่ที่เขียวชอุ่มมีแสงแดดอุ่นๆลอดผ่านใบไม้ลงมาส่องกระทบกับผิวของช้างน้อยที่เพิ่งลืมตาดูโลกช้างน้อยตัวนี้ มีชื่อว่าทานตั้งชื่อให้ด้วยนะคะ โอ้ยเห็นไหมแม่ช้างปินมีแม่ช้างด้วย อันนี้คือพร้อมที่สั่งยังไม่จบด้วยซ้ำนะคะ เขาสามารถเอามาทำเป็น storybook ที่หน้าตาน่าอ่าน หน้าตาน่า เห็นไหมคะน่ารักมากเลยนะคะ ลองดูนะคะ อันนี้เป็นเป็นฟีเจอร์ที่น่าจะเอาไปทำเป็นสื่อการสอนสำหรับเด็กๆได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ ก็ลองไปเล่นดูนะคะ เพื่อนๆทุกคนคุณครูทุกท่านลองไปสร้างดูนะคะ เป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากเลย พอสร้างเสร็จแล้วก็สามารถแชร์ได้ตรงนี้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ